เนื้อ 100 กรัมจะมีโปรตีนแค่ 20 กรัมเท่านั้น และถ้าขาดไปอย่างหนึ่งจะทำให้รั่วชราใช้เวลาย่อยโปรตีนมันเหนื่อยแล้วก็ล้าแล้วดูดซึมยาก มันไม่ใช่ว่ากินเนื้อแล้วมันจะกลายเป็นโปรตีนในร่างกายเราทันทีไม่ใช่นะ รู้ไหมว่าโปรตีนเนี่ยต้องกินตอนไหนคือตอนเช้า
อาจารย์คะเห็นข่าวบอกว่าคนขาดโปรตีนเยอะเลยเหรอคะ
ครับผม เก่งมากรู้อีกแล้วไปสืบมาจากไหนมา
บนก่อนเห็นข่าวอะค่ะ
ธรรมดาเขาไม่เคยรู้กันนะเนี่ยใช่ครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีการตรวจเอาคนวัยกลางคนและคนชรามาตรวจเนี่ยปรากฏว่าขาดโปรตีนจริงตรวจเลือดเลยนะครับก็คือตรวจเลือดว่ามีโปรตีนในเลือดหรือเปล่าและตรวจสารที่ชื่อว่าอัลบูมินเคยได้ยินไหม
ไม่เคยค่ะ
ญี่ปุ่นว่าอัลบูมินภาษาอังกฤษว่าอัลบูมิน
อ๋อ
แล้วไปตรวจดูก็คือโปรตีนในเลือดและอัลบูมินในเลือดก็คือหนึ่งในโปรตีนนี่แหละในเลือดไม่พอเมื่อไม่พอเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นคะ
เกิดปรากฏการณ์ออสโมซิสหรือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าออสโมติกนั่นหมายถึงอะไรครับถ้าโปรตีนในเลือดน้อยจะทำให้น้ำที่อยู่นอกเลือดเข้าข้างในยิ่งทำให้เป็นโรคโลหิตจางแบบว่ามึนซึมเศร้าหรืออะไรเงี้ยมีปัญหาหลายอย่างมากๆมาดูต่อรู้ไหมว่าการกินโปรตีนหากินที่ไหนกินจากเนื้อได้ไหมได้ถามก่อนว่าผู้ชายต้องกินโปรตีนวันเท่าไหร่
ไม่รู้ค่ะ
ผู้หญิงต้องกินเท่าไหร่
ยิ่งไม่รู้ค่ะ
คำตอบคือผู้ชายต้องกินโปรตีนประมาณ 65 กรัม และผู้หญิงต้องกินประมาณ 50 กรัมไปดีนะ เนื้อ 100 กรัมจะมีโปรตีนแค่ 20 กรัมเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายจะกิน 65 กรัม ต้องกินเนื้อประมาณ 300 กรัม ผู้หญิงก็ประมาณ 300 กรัม 300 กรัมประมาณไหนอะเนื้อสเต็กใหญ่ๆหนาๆเลย แล้วกินสเต็กหนาๆเนี่ยแพงไหมแพงแพงไม่พอ
อืม แพง
ในเนื้อสเต็กกิน 300 กรัมทุกวันทุกวันเนี่ย ในเนื้อจะมีไขมันที่ไม่ดีอยู่ในร่างกายด้วย
อืม
คือกินเนื้อไปหนีเสือปัจจระเข้กินเนื้อได้โปรตีนต้องกินเยอะๆ300 กรัม แต่กลายเป็นว่ากินไขมันไม่ดีเข้าไป
อืม
แล้วเราควรกินอะไรคำตอบคือควรกินโปรตีนจากในพืชด้วย มาพูดถึงข้อดีของโปรตีนในพืชกับข้อดีของโปรตีนในสัตว์ดีกว่า โปรตีนในพืชมันมีโปรตีนที่สูงก็จริงแต่ว่าดูดซึมยาก รู้จักคำว่าอะมิโนไหม
อะมิโนเคยค่ะเคยได้ยิน
เคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
เคยได้ยินจากอาจารย์นะคะ
โอเคอะมิโนเนี่ยที่ร่างกายต้องการเนี่ยคือมีอยู่ 20 อย่าง แล้วร่างกายเราผลิตเองไม่ได้มีอยู่ 9 อย่าง ผลิตเองได้มีอยู่ 11 อย่าง และถ้าขาดไปอย่างหนึ่งจะทำให้รั่วนะครับเปรียบเทียบอะมิโนนะครับคือนี่คือถังน้ำอะมิโนเนี่ยเรามีอยู่
อืม
20 อย่าง แต่ถ้าเราขาดอะมิโนไป 1 อันหรือคะแนนอะมิโน 1 อันเนี่ยที่มันต่ำไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดการแบบนี้ครับทำให้น้ำเนี่ยรั่วมาเลย ทั้งที่เรากินอะมิโนหลายอย่างครบกันนะฮะ แต่ว่าขาดหรือน้อยเนี่ยทำให้น้ำที่อยู่ในถังออกไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องกินอะมิโนทุกอันที่ครบถ้วนกัน นี่คือปัญหาของการกินโปรตีน แต่แล้วข้อเสียของการกินโปรตีนพูดใหม่ก็คือจำได้ไหมคือ 1 มีไขมันไม่ดีอยู่ในเนื้อด้วย การกินโปรตีนในเนื้อมันมีการดูดซึมที่ดี มีอะมิโนที่ดี แต่ว่ามีไขมันที่ไม่ดี และข้อที่ 2 คือต้องกินเนื้อเยอะๆกินเยอะแพงราคาอีก
อืม
แล้วก็มีไขมันอุดตันต่างๆเยอะแยะไปดีครับ คนหันมากินอะไรครับ กินโปรตีนเวย์เคยได้ไหมฮะผงโปรตีน
โปรตีน ก็ ค่ะ
ซึ่งผงโปรตีนเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียอีกคือคุณลองไปดูนะครับมันจะมีน้ำตาลเทียมชื่อว่าอัสปาร์เทมเพราะอะไรเพราะโปรตีนกินยากเคยได้ยินโปรตีนเวย์กับ soy protein ไหมโปรตีนที่มาจากพืชกับโปรตีนที่มาจากสัตว์และโปรตีนที่มาจากสัตว์เนี่ยนะมันมีน้ำตาลเทียมอยู่ไอเนี่ยจะทำให้เกิดเบาหวานเพราะอะไรมันกระตุ้นฮอร์โมนวันนี้คุณกินไปกินไปมีโปรตีนครบแต่อีก5ปีอีก10ปีคุณเกิดการเป็นเบาหวานไม่รู้ตัวหรือเกิดการเป็นฮอร์โมนปกติหรือการเป็นโรคร้ายแรงต่างๆเราไม่รู้ตัวมันอาจจะมาจากตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นการกินโปรตีนเนี่ยมันมีปัญหาในการหากินได้ยากมากเลยและในโปรตีนผงที่บอกว่ามาจากเวย์โปรตีนเนี่ยทำจากนมเป็นส่วนใหญ่เมื่อทำจากนมมันก็จะมีสารที่ชื่อว่าคาเซอีนคาเซอีนนี่คือการทำให้ลำไส้อักเสบนะครับอักเสบก็คือลำไส้อักเสบไม่ดีในร่างกายแล้วเราก็รู้แล้วว่าในร่างกายเราเนี่ยมันจะต้องมีจุลินทรีย์ที่ดีที่จะทำให้ร่างกายเราไม่เกิดการอักเสบเกิดการอักเสบก็ทำให้ผลข้างเคียงเกิดขึ้นอีกและข้อ3ก็คือการดูดซึมแบบช้าที่ดีก็คือการกินโปรตีนที่มาจากพืชและการที่มาจากพืชมันจะเสียเวลาทำให้กินยังไงกินโปรตีนที่มาจากพืชและดูดซึมได้ดีเป็นยังไงเคยรู้ไหมทำไง
อืม อืม อืมเป็นไงคะ
เอางี้ดีกว่าถ้าผมอธิบายไปแล้วเนี่ยกลายเป็นถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์นั้นก็หาไม่ได้อีกผมก็เลยต้องอธิบายในสิ่งที่จับต้องได้และหาซื้อได้อย่างนั้นจะดีกว่าไหมผมก็เลยต้องอธิบายแบบนี้ดีกว่าโอเคมันมีอะไรบ้างถามว่ากินอะไรครับผมแนะนำตัวนี้ครับเพราะอะไรในนี้มันมีนี่ครับนี่คือมีการตรวจว่ามีอะมิโนครบ
ดี ค่ะ
20 อย่างมาอธิบายต่อกันครับรู้ไหมว่าโปรตีนที่ดีเนี่ยมันต้องดูดซึมได้ดีเพราะอะไรเพราะถ้าดูดซึมยากคนชราใช้เวลาย่อยโปรตีนมันเหนื่อยแล้วก็ล้าแล้วดูดซึมยากวิธีการให้ดูดซึมได้ดีเวลาโปรตีนมันย่อยแล้วมันเปลี่ยนเป็นอะไรหรือเปล่ามาดูภาพนี้กันภาพนี้ก็คือโปรตีนที่เรากินกันแล้วเนี่ยพอกินเสร็จมันจะถูกย่อยเป็นอะมิโนครับแล้วเปลี่ยนเป็นอะมิโนแล้วมันเปลี่ยนเป็นโปรตีนอีกรอบหนึ่งซึ่งเป็นโปรตีนที่เราดูดซึมได้ง่ายเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่ากินเนื้อแล้วมันจะกลายเป็นโปรตีนในร่างกายเราทันทีไม่ใช่นะจำไว้นะมันจะเปลี่ยนเป็นอะมิโนก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นโปรตีนที่ดูดซึมได้ในร่างกายโปรตีนตอนแรกกับโปรตีนตอนท้ายจะต่างกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเรากินอะมิโนได้เลยเนี่ยเราจะดูดซึมได้ดีกว่าไหมแล้วเราจะหากินอะมิโนได้ยังไงถ้าเราหากินตัวที่เป็นอะมิโนได้เลยก็จะดูดซึมได้ดีกว่าไหมแล้วอะมิโนที่เป็นแบบ20
เป็นอะไร
ชนิดเนี่ยถ้าเราหากินอะมิโนที่มี20 ชนิดเลยอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นโปรตีนได้เร็วกว่าแล้วดูดซึมได้เร็วกว่าด้วย
อาจารย์คะแล้วถ้ากินโปรตีนผงมันก็ละเอียดพออยู่แล้วเนี่ยคะมันไม่แปลงเป็นโปรตีนที่ควรจะต้องเป็นไปเลยหรือเปล่าคะ
ดีมากคำถามที่ดีมากก็คือโปรตีนผงมันไม่ใช่อะมิโนครับมันก็ยังเป็นโปรตีนผงอยู่ดีครับต้องใช้เวลาย่อยอยู่ดีครับและโปรตีนผงที่คุณกินอยู่นี้มันเป็นโปรตีนจากเนื้อด้วยยิ่งไม่ดีเลยไม่พอในโปรตีนที่ผมบอกไงก็คือว่าเป็นโปรตีนที่มันมีไขมันอย่างอื่นด้วยและเป็นนมอีกต่างหากส่วนใหญ่ทำจากนมเนี้ยก็กินยากเพราะนั้นกินอะมิโนที่ทำจากธรรมชาติดีกว่าปรากฏว่าหาอย่างไหนอ่ะนี่ไงตัวนี้ไงเป็นอะมิโนที่ทำจากธรรมชาติใช้เวลาผลิตนี่นานเลยนะหลายปีแล้วทำจากธรรมชาติซึ่งเป็นโรงงานจาก GMP ของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มีผลวิจัยและทางรัฐบาลให้รับการยอมรับนะเป็นโปรตีนที่เป็นอะมิโนข้างในเป็นรูปร่างไงเปิดให้ดู เป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้ซึ่งเป็นอะมิโนจากธรรมชาติเลยบอกไว้ก่อนนะอันนี้มันเหม็นนะ เหม็นเหม็นตัวเหม็นมากเลยมันเป็นอะมิโนที่ทำจากธรรมชาติเลยต้องใช้การหมักจากธรรมชาติเลยกินให้ดูนะ เหม็น รู้ไหมว่าโปรตีนเนี่ยต้องกินตอนไหนที่สำคัญสุดคือตอนเช้าเพราะอะไรครับฟังให้ดีครับโปรตีนเนี่ยเวลาเรากินเนี่ยกลางคืนเนี่ยเรากินเนื้อเยอะๆเลยส่วนใหญ่เราติดนิสัยชอบกินเนื้อตอนกลางคืนเยอะๆเพราะหิวไงแต่รู้ไหมว่าเวลาเรานอนเนี่ยโปรตีนเนี่ยมันจะถูกทิ้งไปหมดเลยร่างกายเราจะไม่ใช้มันไม่เหมือนน้ำตาลจะกักเก็บได้แต่โปรตีนพอเรานอนแล้วเนี่ยมันจะทิ้งไปหมดเลยไม่มีการกักเก็บแล้วตอนเช้าเนี่ยเราจะขาดโปรตีนและคนที่ไม่กินข้าวเช้าเนี่ยยิ่งมีปัญหาใหญ่โปรตีนจะขาดในตอนเช้าเมื่อเราขาดเนี่ยเราจะมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ยากโปรตีนเนี่ยเป็นส่วนที่เอามาใช้ความคิดใช้พลังงานใช้อะไรหลายอย่างมากถ้าเราขาดเมื่อไหร่มันจะมีปัญหาควรจะต้องกินในตอนเช้าอันนี้สำหรับ1เดือนให้กินก่อนอาหารเช้า1เม็ดเย็น1เม็ดครับหรือถ้าคนที่มีเงินกิน3เม็ดก็ได้ครับเพราะว่าในร่างกายเราไม่พอครับแน่นอนคุณต้องกินเนื้อด้วยนะครับถ้าคุณไม่กินเนื้อเนี่ยมันไม่พอแน่นอนเพราะมันต้องกินเยอะกินและเสริมตัวนี้ครับไม่ใช่ว่ากินอย่างเดียวนะคุณจะมีโปรตีนพอนะไม่พอนะการที่ไม่พอเราก็เลยต้องเสริมไงฮะถ้ากินตัวนี้อย่างเดียวไม่พอแน่นอนถ้ากินเนื้ออย่างเดียวอย่างเดียวข้อเสียคืออะไรจำได้ไหมคือการกินไขมันไม่ดีเข้าไปด้วยและถ้ากินโปรตีนผงก็เท่ากับว่าคุณกินน้ำตาลที่ไม่ดีเข้าไปด้วยมีปัญหาครับก็เลยต้องกินของธรรมชาติโดยเฉพาะคนชราหรือวัยกลางคนเนี่ยขาดโปรตีนแล้วถ้าขาดโปรตีนก็เป็นต้นตอของการเป็นโรคผมยังไม่เคยเห็นในประเทศไทยครับถ้าเมื่อสนใจให้สั่งซื้อที่ตรงนี้ถ้าไม่ทักมาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบอีกทีครับถ้าสนใจให้ทักมาที่ตรงนี้ถ้าไม่ทักมาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบให้เขียนว่าสั่งซื้ออะมิโน20 ชนิดครับ